อ่าสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเพิ่มเติมจากที่เราเรียนในห้องเรียนนะครับ ก็เรื่องร่างกายของเรานะครับ ในคาบที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับ ว่าเราควรรับประทานอาหารอย่างไรนะครับ เพื่อให้สุขภาพดี เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับครูก็จะมาเพิ่มเติมนะครับจาก คาบที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการย่อยนะครับ ซึ่งการย่อยอาหารแบ่งออกสองประเภทนะครับ ก็จะมีการย่อยเชิงกลนะครับ พูดง่ายๆการย่อยเชิงกลก็คือการใช้ฟันบดเคี้ยวอาหาร ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถดูดซึมอาหารได้อย่างรวดเร็วนะครับ และก็ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การย่อยอาหารอันที่สองก็คือการย่อยทางเคมีนะครับ ซึ่งเราก็ จะมีเอนไซม์นะครับที่ออกมาช่วยย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ต่อมานะครับ การทำงานของระบบการย่อยอาหารนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก นะครับ แล้วก็ ยังมีตับที่สร้างน้ำดีนะครับ เพื่อเข้ามาช่วยย่อยไขมันให้แตกตัวนะครับ แล้วก็ตับอ่อนเองก็จะสร้างเอนไซม์ที่จะช่วยย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและไขมันนะครับ เราต้องรู้นะครับว่า กระบวนการทำงานของแต่ละอย่างที่พูดมานะครับ เป็นอย่างไร ต่อมานะครับ ก็ ระบบการย่อยอาหารนะครับ อย่างที่ครูได้เน้นย้ำไปเมื่อกี้ก็เริ่มจากปากนะครับ หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักนะครับ เราก็ ต้องนะครับต้องรู้ว่าหน้าที่ของมันคืออะไรนะครับ ซึ่งก็จะมีตับและตับอ่อนซึ่งทำหน้าที่ร่วมกับการย่อยและก็ดูดซึมอาหารนะครับ สิ่งที่ครูได้พูดมาข้างต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีภาพมาเปรียบเทียบนะครับ เช่นปากนะครับลำดับที่หนึ่งต่อมาหลอดอาหารลำดับที่สองกระเพาะอาหารลำดับที่สามลำไส้เล็กลำดับที่สี่ลำไส้ใหญ่ลำดับที่ห้าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นทวารหนักนะครับ ซึ่งเราทุกคนนะต้องฝึกท่องตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญนะครับ ต่อการเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วก็จะ ใช้ในการเรียนนะครับในระดับที่สูงต่อไป ต่อมานะครับ อวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ ที่เราพูดมาทั้งหมดก็มีก็มีความสำคัญนะครับ ไม่แพ้กัน การที่เราจะทำให้ระบบการย่อยอาหารเราดีได้นะครับ เราต้องรับประทานอาหารที่สะอาดนะครับ รับประทานอาหารที่ตรงกรอบเวลา แล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับ รสจัดมากเกินไป ไม่เค็มเกินไปนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราก็มาดูนะครับครูขอเริ่มตั้งแต่ปากนะครับ เพราะว่าลำดับที่หนึ่งที่เราต้องศึกษานะครับ ปากจะมี น้ำลายน้ำลายนะครับกับเอนไซม์นะครับที่ช่วยในการย่อยนะครับ แล้วก็หลอดอาหารก็จะทำหน้าที่ลำเลียงอาหารมายังกระเพาะอาหารนะครับ ต่อมาก็กระเพาะอาหารก็จะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนนะครับ ซึ่งในกระเพาะอาหารก็จะมีกรดนะครับที่ช่วยย่อย ต่อมาก็จะมีลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กก็จะทำหน้าที่ในการดูดซึมแล้วก็ย่อยอาหารนะครับ เช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็ไขมัน ลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ในการดูดซึมอาหารนะครับ สุดท้ายก็จะไปจบที่ทวารหนัก วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การเรียนในเรื่องนี้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไป